เปิดโลกการลงทุนโดย ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกัฟ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ไม่เจอกันนานพอสมควรนะ แต่ใจตรงกันใส่สีเหลืองเหมือนกัน
ค่ะ อ่าใช่เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ กระแสของการลงทุนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากที่เฟดก็มีท่าทีที่ว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเริ่มส่งสัญญาณออกมาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะที่จะระบุนะบอกว่าการทยอยปรับขึ้นสู่ระดับปกตินั้นอาจจะทยอยแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะทางด้านของนางเจนเยเลนนะคะระบุบอกว่าอย่างไรซะปีนี้น่าจะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันค่ะว่าทิศทางของการออกมาแบบนี้แล้วส่งสัญญาณออกมาแบบนี้นะคะจะส่งผลอย่างไรต่อทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันบ้างแต่ก่อนอื่นค่ะเราลองย้อนกลับไปดูนะคะในทิศทางหนึ่งที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจหลากหลายนะคะที่อาจจะสะท้อนออกมาถึงปัจจัยเชิงบวกปัจจัยเชิงลบอย่างทางด้านของ บี โอ เจ เองค่ะมีมตินะคะในการที่จะคงนโยบายการผ่อนคลายทางการเงินทุกๆอย่างไว้แล้วก็ยังคงคาดการมองถึงทิศทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเองนะคะว่าเติบโตในระดับปานกลางแต่ว่าเช้าวันนี้ค่ะบรรยากาศการลงทุนนั้นคึกคักสดใสนะคะหลังจากที่ทิศทางของค่าเงินเยนนั้นมีทิศทางของการอ่อนค่าในขณะที่การส่งออกก็เติบโตได้ในระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากที่ตลาดคาดการเอาไว้อยู่ที่ระดับเพียงแค่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายนั้นคึกคักในขณะที่ถ้าเรามองไปในฝากฝั่งของจีนกันบ้างจะเห็นได้ว่าในวันนี้นะคะทิศทางของตลาดหุ้นจีนนั้นปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสค่ะหลังจากที่มีการคาดหมายการเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะออกมาอีกนะคะแล้วก็มีการระบุว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้นั้นสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะสูงสุดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันแปด เป็นต้นมานะคะจึงได้เห็นค่ะว่าเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียนั้นบรรยากาศนั้นคึกคักสดใสเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะปัจจัยในเรื่องของกรีซนั้นยังเป็นประเด็นที่กดดันนะคะติดตามกันอยู่ว่าการเจรจาขอรับความช่วยเหลือรวมไปถึงการที่จะจ่ายหนี้ให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ ที่จะเกิดขึ้นในต้นเดือนมิถุนายนนี้นั้นจะเป็นเช่นไรค่ะก่อนอื่นนะคะเราไปตรวจสอบกันดีกว่าค่ะว่าตลอดระดับในช่วงสัปดาห์นี้นะคะทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนั้นจะเป็นเช่นไรค่ะไปพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยค่ะผู้ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะคะจากทางด้านของ เค ที ซีมิโกสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณแพมครับ
ค่ะจากเมื่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจะได้เห็นถึงถ้อยแถลงของนางเจเน็ตเยเลนนะคะประธานธนาคารกลางของเฟดเรามีการประเมินแนวโน้มในเรื่องนี้ต่อทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างคะ
ครับถ้ามองในภาพใหญ่นะครับหุ้นไทยเนี่ยก็คงจะแกว่งอยู่ในกรอบก็คือว่าแนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดจะเป็นแนวต้านสำคัญ ซึ่งเราเชื่อว่ายังไม่สามารถจะผ่านไปได้นะครับส่วนแนวรับนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็มี downside อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุด แต่เราคิดว่ากรอบสัปดาห์นี้อยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับประเด็นครับ
ถ้าเราประเมินค่ะ ถ้าเราประเมินในส่วนหนึ่งเนี่ย
ประเด็นสำคัญ
ถ้ามองจากทิศทางของการที่ส่งสัญญาณออกมาอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางอัตราดอกเบี้ย มันจะถือว่าเป็นปัจจัยที่บั่นทอนการลงทุนในระยะสั้นๆนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อผมเชื่อว่าไม่บั่นทอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตลาดมีการคาดการณ์ล่วงหน้าไปแล้วนะครับคาดว่าผลประชุมประมาณเดือนกันยายนเนี่ยถึงจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกงั้นสิ่งที่เยลเลนพูดเนี่ยผมคิดว่าสัญญาณหนึ่งที่เป็นเชิงบวกคือเขาจะไม่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเขา นะครับเพราะนั้นก็คือจะขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปอันนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกระดับหนึ่งแต่ว่าที่เป็นประเด็นเชิงลบก็คือว่าทิศทางการอ่อนค่าของสกุลตรงข้ามดอลลาร์สหรัฐเราจะเห็นว่าดอลลาร์กลับมาแข็งอีกแล้ว นะครับนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ fund flow ที่อาจจะไหลเข้ามาแต่ถ้าดูจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพบว่าจริงๆเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าในประเทศจีนหรือว่าประเทศขนาดใหญ่เช่นตัวของฮ่องเกาหลีนะครับหรือว่าไต้หวัน ส่วนในปรากฏว่าในกลุ่มชิปเองก็คือไทยอินโดฟิลิปปินส์ปรากฏว่ามีการซื้อน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในเชิงของตลาดเนี่ย fund flow ที่เข้ามาเนี่ยเราคิดว่าก็คงยังมีกรอบจำกัดอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเด็นของเราสัปดาห์นี้เนี่ยของประเทศปัจจัยในประเทศก็จะมีรายงานดุลการค้านะครับการส่งออกการนำเข้าเดือนเมษาซึ่งมีแนวโน้มที่จะยังคงชะลอตัวและดุลการค้านี้อาจจะกลับมาเป็นขาดดุลก็ได้ดังนั้นประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นเชิงลบในเรื่องเกี่ยวกับตัวของเศรษฐกิจขณะที่วันศุกร์สำคัญที่สุดเพราะว่าอเมริกาจะประกาศ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งครั้งที่สองนะครับตลาดคาดว่าจะติดลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดลบไปหดตัวจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่านี่อาจจะเป็นประเด็นเชิงลบใหม่ถ้าออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้น้ำหนักที่ให้ก็คงเป็นลักษณะของการซึมลงมากกว่าแต่ว่ากลุ่มเด่นยังเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับจากในเรื่องของโครงการของภาครัฐรวมถึงหุ้นที่ได้ประโยชน์จากแนวโน้มค่าเงินบาทอ่อนค่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งออกหรือว่าในเรื่องของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะจะมีวันหยุดยาวด้วยเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์หน้านะคะ ในช่วงของวันวิสาขบูชา ตรงนี้เองนักลงทุนอาจจะต้องมีการเตรียมหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยต้องเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าคะ
ครับสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับตัวของสัปดาห์นี้คือเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมเนี่ยผมเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของดัชนีอาจจะมีความผันผวนอีกอย่างหนึ่งหุ้นไทยขึ้นมาก็เรียกว่าประมาณอาทิตย์กว่าๆถึงสองอาทิตย์เนี่ยตรงนี้มันอาจจะมี correction สัญญาณทางเทคนิคส่วนใหญ่นะครับเริ่มที่จะคงมีการเตือนว่าการปรับขึ้นรอบนี้จะมีจำกัดตรงข้าม downside มา test พันห้าร้อยก็มีอยู่เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ายังแนะนำนะครับว่าถ้าในหุ้นในพอร์ตที่มีอยู่เนี่ยถ้ากำไรนะครับเราคิดว่าการขึ้นในช่วงของต้นถึงกลางสัปดาห์ก็เป็นจังหวะเรื่องของการ profit taking หรือขายทำกำไรออกไป
ค่ะ ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่ติดตามค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณถนอมศักดิ์บอกนะคะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนมันเริ่มมีทิศทางของความมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่มีกรอบของความผันผวนค่อนข้างเยอะหลังจากในกรณีที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นมีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะแต่ล่าสุดทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศอย่าง ซี เอ็น บี ซี ค่ะในการระบุนะคะบอกว่าแนวโน้มของตลาดบ้านเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดเงินตลาดทุนยังคงต้องติดตามนะคะเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าแบงก์ชาติมีโอกาสที่จะใช้นโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลายค่ะหลังจากมองว่าเศรษฐกิจของไทยในช่วงนี้ยังอยู่ในภาวะที่สะดุดอยู่นะคะถ้ามองแล้วการปรับลดอัตราดอกเบี้ยไปถึงสองครั้งในช่วงที่ผ่านมาช่วยส่งเสริมทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวได้ก็คงจะได้มีการพิจารณากันอีกระยะหนึ่งละค่ะว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยในอนาคตข้างหน้านั้นจะเป็นเช่นไรนะคะนอกเหนือจากนี้ค่ะถ้าหากว่าเรามองไปในทิศทางของการลงทุนในตลาดทุนไทยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เราประเมินกันนะคะกรอบการเคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้มีโอกาสของการย่อตัวในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์นะคะกสิกรไทยเองก็ประเมินกรอบเอาไว้ค่ะแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก จุดนะคะและแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง จุดค่ะช่วงนี้อาจจะต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจเป็นสำคัญแล้วก็ปลายสัปดาห์จะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในบ้านเราด้วยนะคะจากทางด้านของแบงก์ชาติด้วยเช่นเดียวกันส่วนใครอยากจะหากลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมกับช่วงนี้นะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ครึ่งปีหลังนะครับภาพตลาดหุ้นโดยภาพรวมน่าจะดีขึ้นด้วยมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยในการลดดอกเบี้ยในการที่จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนแล้วก็จะส่งผลดีให้ครึ่งปีหลังเนี่ยส่งออกเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้
ฟังให้ใจชื้นก่อนปรับกลยุทธ์การลงทุนใหม่ค่ะ เมื่อมีการคาดการณ์กันค่ะว่าในช่วงไตรมาส สาม ของปีนี้ ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แม้เป็นข่าวร้ายสำหรับบางคนค่ะ แต่หากมองในแง่ดีแสดงว่าเศรษฐกิจโลกกำลังฟื้นตัวตามไปด้วย นักลงทุนช่วงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์กันสักหน่อยค่ะ เนื่องจากตลาดหุ้นกำลังอ่อนตัวแรง สำหรับนักวิเคราะห์ถือว่าเป็นโอกาสทอง ที่จะช้อปปิ้งหลักทรัพย์ราคาถูก รอจังหวะขายในช่วงครึ่งปีหลังที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันค่ะว่าดัชนีจะทะยานขึ้นสู่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุด และเปิดพอร์ตคัดเลือกหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากพิษเศรษฐกิจ ทั้งดอกเบี้ยดิ่งเหว ค่าเงินบาทอ่อน ราคาน้ำมันตกต่ำ โดยส่วนใหญ่เคยเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเนื้อหอมในโลกตลาดทุน ราคาสูงจนไม่มีใครกล้าแตะต้อง
กลุ่มอุตสาหกรรมที่ผมชอบในขณะนี้นะครับนั้นกลุ่มแรกที่ผมชอบก็คือกลุ่มตัวพลังงานและก็ปิโตรเคมีนะครับกลุ่มที่สองที่ชอบคือหุ้นที่เกี่ยวข้องกันในประเทศณวันนี้นะครับประเด็นในเรื่องของตัวภาคการผลิตของของประเทศไทยเนี่ยเริ่มจะดูดีขึ้นนะครับก็เลยชอบหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมกลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะเป็นกลุ่มที่ อาจจะระมัดระวังในตอนนี้แต่อาจจะเป็นจังหวะของในช่วงของปลายไตรมาสสองก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับถึงแม้ธนาคารพาณิชย์ในขณะนี้จะมีการประกาศตัวเลขสินเชื่อที่ชะลอตัวนะครับแล้วก็ตัวเลข เอ็น พี แอล ที่สูงขึ้นแต่แต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของชั่วคราวนะครับก็เชื่อว่าราคา valuation คือ price per book ในปัจจุบันเนี่ยใกล้เริ่มถูกแล้วนะครับมันคำแนะนำก็คือว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์ณวันนี้ไม่ใช่เวลาที่ขายแต่หาจังหวะในการช้อนซื้อ
หุ้นกลุ่มธนาคารปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังจริงเนี่ยกลุ่มธนาคารก็จะได้รับอานิสงส์ในเชิงบวกได้นะครับแล้วก็ความกังวลเรื่องของหนี้เสียก็จะลดลงราคาก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในในประเทศอื่นๆนะครับเช่นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับเกี่ยวข้องกับเมกะโปรเจกต์ของรัฐบาลกลุ่มโรงแรมนะครับจะได้ประโยชน์จากเรื่องของค่าเงินบาทอ่อนแน่ๆเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะครับยังคงสดใสอยู่นะครับยังคงเติบโตได้ค่อนข้างดีอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเช่นเดียวกันนะครับ กลุ่ม ไอ ซี ที นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคแล้วก็ยังคงมีการเติบโตได้ดีนะครับ
ในทุกๆวิกฤตย่อมมีโอกาสค่ะ อยู่เพียงแค่ว่าเราอยู่ในฐานะนักลงทุนที่ตั้งสติ ทำการบ้าน ตระเตรียมสภาพคล่อง พร้อมช็อปหุ้นเด่นปัจจัยพื้นฐานดี มีราศีสร้างผลตอบแทนในอนาคตได้ดีแค่ไหนค่ะ
ช่วงนี้นะคะตลาดหุ้นไทยอาจจะมองว่าค่า พี อี ratio นั้นอยู่ประมาณ สิบหก เท่านะคะสูงกว่าตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคเอเชียก็เลยส่งผลทำให้ หก เดือนที่ผ่านมาอาจจะให้ผลตอบแทนต่ำไปสักหน่อยถ้าเทียบกับญี่ปุ่นอยู่ที่ สิบสาม เท่าเท่านั้นนะคะก็อาจจะเป็นหลักในการพิจารณาการลงทุนด้วยนอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามเรื่องราวของการดำเนินงานของธนาคารกลางค่ะจะมีความน่าสนใจอย่างไรที่บรูไนไปติดตามได้ใน เอ ซี Tips ค่ะ
เวลาเราพูดถึงประเทศบรูไนดารุสลามค่ะหนึ่งในประเทศใน เอ อี ซี เรามักจะมีความรู้พื้นฐานว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีเพราะส่งออกน้ำมันเป็นสินค้าหลักของประเทศวันนี้เราไปเจาะลึกถึงการเงินการคลังของประเทศบรูไนดารุสลามกันค่ะว่ามีวิธีการดูแลการเงินของคนในประเทศกันอย่างไร บรูไนดารุสลามไม่มีธนาคารกลางค่ะ การกำกับดูแลระบบการเงินการธนาคารจะอยู่ภายใต้การดูแลของสำนัก Authority Monetary Brunei Darussalam หรือ เอ เอ็ม บี ดี ซึ่งเป็นหน่วยงานอยู่ภายใต้กระทรวงการคลังของบรูไนดารุสลามค่ะ ดำเนินงานเสมือนเป็นธนาคารกลางของบรูไน มีหน้าที่กำหนดนโยบายการเงินและนำไปสู่การปฏิบัติ ตลอดจนการควบคุมดูแลธนาคารและสถาบันการเงิน จะแบ่งหน้าที่ไปตามฝ่ายต่างๆค่ะ เสมือนกับเป็นกรมหรือว่าเป็นทบวงแบบไทยอาทิคณะกรรมการด้านการเงินตราของบรูไนและฝ่ายด้านสถาบันการเงินเป็นต้นค่ะ พรุ่งนี้พลาดไม่ได้ค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการจะขยายกิจการไปยังประเทศบรูไนดารุสลาม เราจะไปเจาะลึกถึงระบบธนาคารของบรูไนกันค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้กลับมาติดตามกันต่อค่ะถึงภาพรวมเศรษฐกิจไทยด้วยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเนื่องจากว่าเรื่องของบรูไนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีใครไปเจาะนะคะเรื่องของข้อมูลไงพรุ่งนี้ต้องติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแพนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ